เอาไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนางสาวอุบลช่วยพัฒน์นี้นะครับท่านบอกว่าตามที่มติครม.เห็นชอบให้กระทรวงแรงงานเสนออนุญาตให้แรงงานต่างด้าวนะครับตาม เอ็ม โอ ยู จ้างงานครบสี่ปีนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อต่อใบอนุญาตทำงานก่อนใบเดิมสิ้นอายุกำหนดให้แรงงานต่างด้าวต้องดำเนินการตามขั้นตอนให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาไม่เกินหกเดือนนับจากวันที่อนุญาตทำงานของคนต่างด้าวรายนั้นๆสิ้นสุดนะครับนะ มันก็จะประกอบไปด้วยขั้นตอนแรกนะครับคือคนต่างด้าวตรวจสุขภาพคนต่างด้าวยื่นคำขอต่ออายุใบอนุญาตทำงานก่อนที่ใบอนุญาตทำงานสิ้นอายุนะครับจากนั้นคนต่างด้าวขอรับการตรวจอนุญาตอายุในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวต่อไปเพื่อทำงานเท่ากับระยะเวลาที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานตามกฎหมายแต่ไม่เกินสองปีนับจากวันเพื่อการอนุญาตอายุในราชอาณาจักรสิ้นสุดสุดท้ายนะครับก็คืออาจจะทำ จัดทำทะเบียนประวัตินะครับคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงาน จัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดนะครับเป็นที่ตั้งของสถานประกอบการหรือที่สายด่วนกระทรวงแรงงานก็ได้หนึ่งห้าศูนย์หกแล้วก็กดตัวเลขสองนะครับนะหนึ่งห้าศูนย์หกกดสอง